อ่าครับ สวัสดีครับพบกับคนติดดิน ชาแนล นะครับ อ่าวันนี้ก็ ยิ้มอะไรมัม ออกกล้องหน่อย อ่า <laughs> อ๋ออันนี้ไม่ใช่ช่างเครื่องครับเป็นช่างกึ่งนะครับ กึ่งคีมาศ ทำหลายหน้าที่นะครับ เพราะว่า YouTube ไม่ผ่าน YouTube ไม่ผ่านก็ต้องแบบว่า เอ่อทำตามกฎเพื่อนหน่อยเนาะ อืม <laughs> ยิ้มหรือว่าเมาเนี่ย เมา <laughs> นี่ฮะ การเชื่อมต้อง ต้องเชื่อมแบบว่าเชื่อมแต้มไปก่อน ใช่ไหม อ่าได้ได้ได้พี่ก่อนพี่ก่อน โอ้รอยเชื่อม เขาเรียกว่าเชื่อมเกล็ดอ่าราชสีห์ใช่ไหม อืม
เจ็ดสิงโต กับม้านิลมังกร
ถ้าพี่เชื่อมเกล็ดปลาดุกอะคือเรียบเลยนะ <laughs> เครื่อง อ่ารอประกอบเครื่อง
นี่เป็นง่อนปืนแก๊ปที่เรากำลังจะเหลา เนี่ย ง่อนปืนแก๊ปเนี่ย
อืมอ่าปืนแก๊ปใช่ไหม
ง่อนปืนแก๊ป
อ่า ขอแบบมีสาระได้ไหม สักอย่าง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ